โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณในส่วนของเอ่อวิหารนะคะ เป็นวิหารของที่วัดนี้นะคะ ก็รูปแบบเนี่ยกี้มองไม่เห็นป้ายเนอะว่ามันเป็นการก่อสร้างแบบใดนะคะ แต่ว่าตอนนี้กี้เดินขึ้นมาในส่วนของวิหารแล้วนะคะ เดินมาในส่วนของวิหารแล้ว แล้วก็ คือมันจะบอกว่าจะดูจากพื้นที่อะนะคะ มันเหมือนกับ มันเหมือนมันเป็นพื้นที่ที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม มันเป็นพื้นที่เอ่อพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ เดี๋ยวนะ คล้ายๆเหมือนกับทางด้านซ้ายมือเนี่ย มันเป็นแบบเหมือนเป็นฐานอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ <laughs> ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นอะไร แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นฐานซุกชีที่มีพระพุทธรูปอยู่เห็นไหมคะ อ่าตรงกลางเนี่ยเป็นฐานซุกชีที่มีพระพุทธรูปอยู่ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น เป็นเป็นฐานขึ้นมาเหมือนกัน แบบกลมๆแบบนี้เขาเรียกว่าฐานซุกชีหรือเปล่า แต่รู้แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นสีดำๆข้างบนนั้นอ่ะ มันก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนะคะ ที่เหลือแต่ซากนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมดเลยนะคะ ยาวเลยนะคะ แล้วก็มีบันไดยื่นออกไปสองฝั่ง คือ มุมเลยคือซ้ายสุดเลยกับขวาสุดเลยนะคะ เป็นบันไดลักษณะแบบ เนี่ยค่ะเป็นมุกยื่นออกไปเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีบันไดลงไป นะคะ แล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ย ก็ลักษณะเหมือน ตรงนี้มันจะเป็นบันไดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ดูรูปร่างแล้ว มันเหมือนกับเป็นอิฐที่มันแบบถูก รื้อไปตามกาลเวลานะคะ แล้วก็มันจะเป็นช่องๆช่องๆอย่างนั้นอะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่รู้แต่ว่าที่มันเป็นฐานฐานเห็นไหมคะฐานฐานสองข้างอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นที่เขาเรียก เป็นพระเจดีย์อะเป็นเจดีย์อะที่อยู่ข้างๆแน่ๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเอ่อตามประวัติที่เขาบอกว่าวัดเนี้ยนะคะ คือเขาบอกว่าสร้างอยู่ใกล้กับวัดวังชัยใช่ไหม อยู่ใกล้กับวัดวังชัย ซึ่งมันเป็นนิเวศนิวาสถานของ ของเอ่อพระเทียราชาหรือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิของเราเนี่ยนะคะ คือเหมือนเป็นวัดที่สร้างตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสันนิษฐานเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งว่ามันน่าจะเป็นวัดที่เขาเรียกว่า เอ่อสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ประกอบพิธีอะ นึกภาพออกไหมคะ คล้ายๆเหมือนแบบสร้างขึ้นมาเพื่อที่แบบอ่าคือสมมติแถวแถวโซนนี้มันเป็นชุมชนทั้งหมดถูกไหมเขาบอกว่าแถวนี้มันเป็นชุมชนถูกไหมถ้ามันเป็นชุมชนเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับว่ามันก็จะสร้างวัดขึ้นมาเพื่อที่แบบอ่ะใครจะมาทำอะไรก็สามารถมาใช้วัดเนี้ยได้ คือกี้กี้เดาเอานะมันมันก็น่าจะเป็นแนวๆอย่างนั้นหรือเปล่าเหมือนแบบเหมือนกับเป็นวัดส่วนกลางอะ <laughs> ที่แบบเออสมมติคุณจะมีงานอะไรก็มาใช้วัดส่วนกลาง แต่ว่าในส่วนของผู้ที่สร้างเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครสร้างเขาอาจจะเป็นการรวมกันสร้างอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชนของคนในพื้นที่นั้นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะของตึกจากอะไรหลายๆอย่างอะมันน่าจะแบบเป็นอาคารที่เหมือนแบบมีประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะอ้า กี้เห็นป้ายแล้ว คือกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะกี้เห็นป้ายแล้วนะคะ แหมเห็นไหม มาช่วยตอนสุดท้ายพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้มันมีป้ายบอกอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าสิ่งที่กี้สันนิษฐานไปเมื่อสักครู่นี้มันใช่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกัน สวยจังเลยนะคะวัดเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมคะอันนี้อ่าถ่ายจากอีกมุมหนึ่ง ข้างหน้าก็รถวิ่งกันเกรไปหมดเลยนะคะเยอะไปหมดอะอย่างที่บอก เดี๋ยวเราเดินลงบันไดไป อืม สวยจังเลย ก็อย่างที่บอกว่า <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็จะรกๆเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ภาพจากอีกมุมหนึ่งนะคะและนี่คือตัวอาคารที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เห็นปะอ่าที่เราไปเมื่อสักครู่เนี่ยอาคารที่บอกเป็นใต้ถุนสูงพื้นไม้อะค่ะนั่นแหละอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของวิหารของที่นี่นะคะเขาเรียกวิหารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเดี๋ยวไปดูป้ายก่อน อ่าอ่าอ่ามาเลยตามมาเลยค่ะทุกคน นี่ ฐานที่ฐานสูงนะคะเป็นฐานแบบยกขึ้นมาแบบสูงเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปปิดท้ายกันที่พระอุโบสถแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไปไล่เดิมจากข้างหลังอะเนอะ ต้องทำงานแข่งกับแสงให้ได้นะคะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยอากาศมันจะค่อนข้างเอ่อมืดเร็ว <laughs> สิ่งที่สิ่งที่มันหาตรงไหนรู้ไหมคะ <laughs> ป้ายเขาไม่มีบอกอะไรแต่ไม่เป็นไรค่ะด้วยความชำนาญของเราเราก็สามารถอ่านได้นะคะเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นฐานไพทีอ่าฐานไพทีอีกแล้วเห็นไหมจำได้ไหมคะฐานไพทีคืออะไรฐานไพทีก็คือเหมือนกับเป็นฐานที่รองรับในส่วนของเอ่อคือด้านบนเนี่ยเขาอาจจะสร้างเป็นเจดีย์หรือว่าเป็นอุโบสถอยู่ข้างบนแต่เท่าที่ดูจากจากรูปอ่าจากเอ่อสิ่งปลูกสร้างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยนะคะเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือฐานไพทีถูกไหมทั้งหมดเนี่ยคือฐานไพทีแต่ส่วนข้างบนอันนั้นน่ะมันก็เป็นเจดีย์อยู่แล้วแหละ เพราะว่าอุโบสถมันอยู่ตรงนี้ นะในเมื่ออุโบสถมันอยู่ตรงนี้เนี่ยข้างบนอ่ะมันก็ต้องเป็นเจดีย์อยู่แล้วมันคงไม่มีอุโบสถสองหลังแน่ๆหรอกนะคะก็คือพูดง่ายคือเจดีย์สององค์นี้นะคะองค์นู้นกับองค์นี้แล้วก็ตรงกลางนู้นก็จะเป็นในส่วนของฐานซุกชีที่มีพระประธานอยู่ถูกไหมคะมันปลูกสร้างอยู่บนฐานไพทีนะคะ กี้พยายามจะอ่านแต่ก็อ่านไม่ได้นะคะเนี่ย ฐานไพทีตึ๊ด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  ใช่แล้วล่ะคือ อ่านไม่เห็นเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจาก สิ่งที่เราเห็นด้วยตาตอนนี้คือว่าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เป็นเจดีย์แน่นอนนะคะแล้วก็ตรงกลางเป็น ฐานซุกชีที่ประดิษฐานพุทธรูปนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือฐานไพทีทั้งหมดนะคะ อ่าเจดีย์ประธานเจดีย์ประธานก็คือองค์นี้แหละนะคะก็อยู่บนนี้แหละนะคะ โอเค ถือว่า สันนิษฐานได้ถูกเก่งมากเก่งมาก <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะคือ คือตัววัดเนี่ยมันค่อนข้างเหลือเอ่อรูปแบบ เขาเรียกค่อนข้างเหลือให้เราเห็นได้มากพอสมควรมันก็เลยไม่ยากเกินไปที่เราจะสันนิษฐานได้หรอกว่ามันเป็นอะไรมาก่อนนะคะก็ อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกนิดนึงแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงพระอุโบสถกัน ต้องเดินอ้อมต้นไม้นะคะ นี่ อันนี้ค่ะ ขึ้นมาอีกนะคะอย่างที่บอกว่าอันนี้คือฐานไพทีทั้งหมดนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือฐานไพทีทั้งหมดเลย เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้คือฐานไพทีและอันนี้คือเจดีย์ประธาน อ่า แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกเป็นฐานทุกทีที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะในส่วนของวัดหลวงชีกุดแห่งนี้นะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเจดีย์เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คงจะเป็นเจดีย์ที่เล็กกว่าอ่าอันนี้เป็นเจดีย์ที่เล็กกว่าแต่อันนู้นเป็นเจดีย์ประธานแน่นอนอยู่แล้ว โอเคนะคะ ไปต่อค่ะเดี๋ยวเราไปในส่วนของ เอ่อพระอุโบสถกันต่อนะคะ จะเก็บภาพเพิ่มไปอีกสักหน่อยไหมคะเพราะว่าหกนาทีเองเจ็ดนาที นะคะจะได้ไปปิดท้ายกันที่พระอุโบสถเลยนะคะ คือประมาณ เจ็ดแปด นาทีไม่เกินสิบนาทีเนี่ยคิดว่ามันสมเหตุสมผลสำหรับการที่เราจะ คุยกันไปดูข้อมูล ดูพุ่งดูภาพอะไรกันไปนะคะบางทีบางอันมันยืดยาวเกินไปบางอันก็คือบางคลิปเนี่ยนะพูดเพลินจริงๆนะคะคือเราแบบเดินแล้วเราก็เพลินพูดไปครึ่งชั่วโมง <laughs> เออเดี๋ยวนะคะ นี่ ให้ดูกันอีกทีนะคะเป็นเจดีย์ประธานที่ตั้งอยู่ในส่วนของฐานไทยทีนะคะ อ่ะโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปในส่วนของพระอุโบสถกันบ้าง